ล่าสุดเสนอจ่าย 5,000 บาทให้กับทุกคนที่อายุเกิน 20 ปี กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงอยู่ในขณะนี้สำหรับสถานการณ์โควิด -19 ทำให้มีผู้ได้รับผลกระทบมากมาย ล่าสุดที่กระทรวงการคลังได้มีกลุ่มการเมืองและประชาชนส่วนหนึ่งมายื่นขอเรียกร้อง ขอให้รัฐบาลทำการจ่ายเงินเยียวยาให้กับทุกคนที่อายุเกิน 20 ปี เช้าของวันที่ 20 เมษายน ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป กระทรวงการคลังได้เปิดให้ผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองมาตรการเยียวยา 5,000 บาท ขอทบทวนสิทธิ์ได้ที่ www เราไม่ทิ้งกัน .com โดยจะเปิดให้ขอทบทวนสิทธิ์ผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้น เพื่อลดความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยนายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้กล่าวว่าโดยในระยะแรกนี้จะเปิดกว้างสำหรับทุกกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์และไม่เห็นด้วยกับผลการคัดกรองก่อน และในระยะต่อไปจะขยายไปยังกลุ่มผู้ที่ได้กดยกเลิกการลงทะเบียนโดยความเข้าใจผิด ด้วยกลไกการทบทวนสิทธิ์จะดำเนินการอย่างรวดเร็ว โดยเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่จริงเพื่อยืนยันตัวตนและการประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียนทั้งนี้ขอเน้นย้ำว่าผู้ผ่านการทบทวนสิทธิ์จะยังได้รับเงินเยียวยาครบทั้ง 3 เดือน เนื่องจาก ให้เงินเยียวยาจะใช้วันลงทะเบียนในการเริ่มนับสิทธิ์ในกรณีที่ทราบผลการพิจารณาในเดือนพฤษภาคม ผู้ผ่านเกณฑ์ทบทวนสิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยาครั้งแรกจำนวน 10,000 บาท เพราะได้รวมเงินเยียวยา 5,000 บาทของเดือนเมษายนด้วย ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนเป็นต้นมา ได้มีการจ่ายเงินเยียวยาไป 5,000 บาท ต่อเนื่องทุกวัน ยกเว้นวันหยุดราชการ โดยมีกำหนดจะจ่ายเงินในวันจันทร์และวันอังคารนี้อีก 900,000 คน รวมเป็น 4.1 ล้านคน เป็นเงินกว่า 20,000 ล้านบาท ส่วนบรรยากาศที่กระทรวงการคลังมีประชาชนจำนวนหนึ่งพร้อมด้วยนายธีระ เจียบุญหยก หัวหน้าพรรคคนงานไทยได้เดินทางมาที่หน้ากระทรวงการคลัง เพื่อเรียกร้อง เรื่องถึงกรณีการลงทะเบียน 5,000 บาท พร้อมยื่นหนังสือให้กับตัวแทนของกระทรวงการคลัง โดยใจความสำคัญในหนังสือระบุว่า ขอให้รัฐบาลทำการจ่ายเงินให้กับทุกคนที่อายุเกิน 20 ปี เพราะจะต้องมีสิทธิ์เรียกร้องเงิน 5,000 บาทเท่ากันทุกคน ไม่ว่าจะอาชีพใด ส่วนวิธีการก็ได้ เสนอว่าให้แสดงบัตรประจำตัวและสมุดบัญชีธนาคารเท่านั้น ไม่ต้องลงทะเบียนแก้ไขข้อมูลใหม่ พร้อมให้ทุกธนาคารจ่ายเงินไปก่อน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ให้เสร็จสิ้นภายใน 30 วัน เมื่อผู้สื่อข่าวได้เข้าไปสอบถามถึงจุดประสงค์ของการมารวมตัวในวันนี้หลายคนบอกว่า ต้องการคำตอบว่าใช้เวลาตรวจสอบนานแค่ไหน ไม่ใช่โกหกกันเรื่อยๆ โดยกล่าวอ้างว่าเว็บไซต์ล่ม ไม่สามารถลงทะเบียนได้เลย รวมถึงคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตไม่เป็นจะทำอย่างไร และขอให้ยกเลิกการประกาศเคอร์ฟิว ปลดล็อกให้คนออกมาทำงาน โดยตะโกนเน้นย้ำว่าไม่กลัวโรคแล้ว ไม่กลัวตายเพราะจะอดตายแล้ว ข่าวดีมาอีกแล้วทีมเศรษฐกิจประชาธิปัตย์เสนอรัฐบาลแจกเงิน 5,000 บาท 3 เดือน ให้ผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่าล้านบาทต่อปี เมื่อวันที่ 22 เมษายน ปริญญ์ พานิชภักดิ์ รองหัวหน้าพรรคและหัวหน้าทีมเศรษฐกิจทันสมัยพรรคประชาธิปัตย์ พร้อมด้วยดรุณวรรณ ชาญพิพัฒนชัย รองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ได้ร่วมกันแถลงข่าว เสนอมาตรการให้กระทรวงพลังงานช่วยดูแลผู้บริโภค ทั้งในส่วนของค่าไฟฟ้าและค่าน้ำมัน เพื่อลดภาระความเดือดร้อนของภาคประชาชน ในช่วงสถานการณ์โควิด-19 รวมถึงมาตรการ อุดหนุนค่าใช้จ่ายภาคประชาชนคนละ 5,000 บาท แบบทั่วถึงคนทุกกลุ่ม โดยปริญญ์กล่าวว่าจากสถานการณ์การระบาดของโควิด-19 ในปัจจุบันที่ถือเป็นวิกฤต ทางด้านสาธารณสุข ส่งผลกระทบต่อวิกฤตเศรษฐกิจที่ต้องช่วยแก้ปัญหาอย่างต่อเนื่อง มาตรการของภาครัฐที่ออกมาโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทางด้านพลังงาน ในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเรื่องการลดค่าไฟฟ้า โดยมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าแบบขั้นบันไดของกระทรวงพลังงานที่ได้ออกมาเมื่อวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมาถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แต่ยังอยากให้ช่วยเหลือภาคประชาชนมากไปกว่านี้ เนื่องจากมีต้นทุนที่ลดลงส่วนหนึ่งมาจากเรื่องของราคาน้ำมันและก๊าซที่เป็นส่วนหนึ่งในการคิดค่า FT ก็ได้ลดลงมาก และสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบทั่วโลกก็ได้มีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง จนถึงติดลบจากดีมานด์ที่ลดลงและไม่มีสถานที่ในการจัดเก็บ เช่นน้ำมันดิบ เวสต์เท็กซัสหรือ WTI ที่ติดลบในคืนวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมาจากสัญญาฟิวเจอร์เดือนพฤษภาคมที่จะหมดอายุลง ผู้ที่ถือสัญญาอยู่จะต้องส่งมอบน้ำมันที่สหรัฐอเมริกา แต่เนื่องจากสถานการณ์ที่จัดเก็บในประเทศเต็ม จึงต้องขยายสัญญาออกไปแบบติดลบ แม้จะกลับมาเป็นบวกอีกครั้งก็ตาม โดยปริญญ์ยังกล่าวต่อด้วยว่าอยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องการคิดค่า FT คือสำนักงานคณะกำกับกิจการพลังงาน หรือกกพ.ออกมาเปิดเผยสูตรในการคิดแบบโปร่งใสว่าได้มีการปรับลดต้นทุนแล้วอย่างแท้จริง และเร่งรีวิวเรื่องค่า FT โดยไม่ต้องรอให้ถึงรอบแบบปกติ เพราะขณะนี้ประชาชนมีความเดือดร้อนมากจากค่าไฟฟ้าที่แพงขึ้น และรูปแบบการคิดค่าไฟแบบขั้นบันไดที่ทำให้ต้องจ่ายค่าไฟฟ้า เพิ่มขึ้นไปจากเดิมมาก จากการที่อยู่บ้านในช่วงฤดูร้อน ซึ่งปกติจะเป็นช่วงที่มีการใช้ไฟฟ้ามากกว่าปกติอยู่แล้ว เพื่อให้ความร่วมมือกับภาครัฐ ในการช่วยลดการระบาดของโรคโควิด-19 และอยากจะขอความร่วมมือจากการไฟฟ้าให้ลดผลประโยชน์ ในส่วนของตัวเองลงเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ ร่วมกับพี่น้องประชาชน เจรจากับคู่สัญญา อาทิ ผู้ที่ขายไฟฟ้า ให้กับกฟผ.ทั้ง IPP และ SPP ก็สามารถทำ CSR โดยการขายไฟฟ้าในราคาที่ถูกลงให้กับกฟผ.เพื่อช่วยลดต้นทุน แม้จะมีสัญญาต่อกันแบบ Long Contract ก็ตาม หากร่วมมือร่วมใจกันช่วยเหลือกันทุกฝ่าย ก็น่าจะทำให้ปรับลดค่าไฟฟ้าได้มากกว่าที่ทางกระทรวงพลังงาน ออกมาตรการมาเพื่อแสดงให้เห็นถึงความจริงใจ ในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง จากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เรื่องราคาน้ำมันก็อยากให้ทางกระทรวงพลังงาน ช่วยพิจารณาแม้ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกลดลง แต่โครงสร้างราคาน้ำมันบ้านเรายังมีเรื่องของภาษี และการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมัน จึงอยากขอให้ลดหรืองดการจัดเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมัน เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน แม้ปัจจุบันคนจะเดินทางลดลงแต่ ยังต้องมีการใช้น้ำมันในภาคขนส่ง ซึ่งถ้าราคาลดลงได้อีก ก็จะช่วยพี่น้องประชาชนได้ โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรชาวสวนผลไม้ ที่กำลังเดือดร้อนจากผลผลิตที่ออกมาล้นตลาด และจำเป็นต้องเร่งระบาย หากต้นทุนค่าขนส่งลดลงก็จะช่วยได้มาก ปรินทร์กล่าว
ตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันผ่านเพิ่มอีก 700,000 คน เตรียมรอรับเงิน 5,000 บาท ข่าวดีนะครับ ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันผ่านเพิ่มอีก 700,000 คน มาจากขอทบทวนสิทธิ์ 200,000 คน และขอข้อมูลเพิ่มเติมอีก 500,000 คน วันศุกร์ที่ 24 เมษายนนี้เตรียมรอรับเงินเยียวยา 5,000 บาท จากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ 5,000 บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com นั้น ล่าสุดนะครับ นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือสสค.นะครับ ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยแล้วว่า ขณะนี้มีการจ่ายเงินผู้ผ่านเกณฑ์ไปแล้ว 4.2 ล้านคนนะครับ โดยกระทรวงการคลังได้เร่งพิจารณาข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ และผู้ที่ส่งข้อมูลเข้ามาเพิ่มเติม สำหรับกรณีผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์ล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 1.7 ล้านคน ทางกระทรวงการคลังได้เริ่มทยอยคัดกรองข้อมูล และพบว่าขณะนี้มีผู้ที่รับ การผ่านสิทธิ์นะครับจาก ข้อมูลที่ท่านได้ส่งมา โดยไม่ต้องส่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบและจะทำการโอนเงินอีก 200,000 คนนะครับซึ่งจะเริ่มจ่ายเงินในวันศุกร์ที่ 24 เมษายนนี้ส่วนกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมอีก 6.3 ล้านคนนะครับขณะนี้กระทรวงการคลังได้ทยอยตรวจสอบข้อมูลสำหรับผู้ที่ส่งข้อมูลมาล่าสุดได้พิจารณาผ่านเกณฑ์ไปแล้วกว่า 500,000 คนซึ่งกระทรวงการคลังจะเริ่ม จ่ายงวดแรกนะครับในวันศุกร์ที่ 24 เมษายนนี้เช่นกัน อย่างไรก็ตามนะครับในวันศุกร์ที่ 24 นี้กระทรวงการคลัง รวมจะจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์อีก 700,000 คนขณะที่กระทรวงการคลังจะปิดรับลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันของเที่ยงคืนวันที่ 22 เมษายนแต่ท่านยังสามารถทำรายการอื่นๆผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันได้ตามปกติ